สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวภัทรวรินทร์ ศรีทา ชื่อเล่นชื่อจอย รหัสนักศึกษา หกสี่ศูนย์สี่ศูนย์หนึ่งสี่ศูนย์สองสองห้า สาขาคณิตศาสตร์ คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานีนะคะ วันนี้จะมาพูดถึงการเรียนการสอนในประเทศฟินแลนด์ค่ะ ประเทศฟินแลนด์มีวัฒนธรรมในการจัดการศึกษาอย่างไรนะคะ ในประเทศฟินแลนด์จะมีการจัดการศึกษาโดยประเทศฟินแลนด์จะเน้นให้ผู้เรียนเป็นศูนย์กลาง ให้เด็กได้เลือกเรียนเอง ทำให้เด็กมีความรับผิดชอบตั้งแต่เด็ก แล้วก็วัฒนธรรมของการศึกษาของประเทศฟินแลนด์นะคะ เป็นอย่างไรจึงมีคุณภาพเป็นอันดับหนึ่งของโลกนะคะ การศึกษาของประเทศฟินแลนด์มีการศึกษาที่เท่าเทียมกัน โรงเรียนในประเทศฟินแลนด์มีคุณภาพเหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนในชนบทหรือโรงเรียนเล็ก แต่ก็มีคุณภาพเท่าเทียมกับโรงเรียนที่อยู่ในเมืองหลวง หรือโรงเรียนที่มีขนาดใหญ่ ทำให้เด็กทุกคนได้รับโอกาสทางการศึกษาเท่าเทียมกัน กับโรงเรียนที่อยู่ในเมืองหลวง หรือโรงเรียนที่มีขนาดใหญ่ ในประเทศฟินแลนด์นะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายในการศึกษา และมีสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการเรียนรู้ค่ะ โรงเรียนในประเทศฟินแลนด์เขามีวัฒนธรรมการจัดการเรียนให้เด็กเป็นศูนย์กลางอย่างไรนะคะ การจัดการเรียนที่ให้เด็กเป็นศูนย์กลางในประเทศฟินแลนด์ สร้างเด็กนักเรียนทุกคนสามารถวางแผนการเรียนการสอนได้ สามารถเลือกวิชาที่อยากเรียนได้ เวลาในการเรียนของแต่ละวิชาไม่เท่ากัน มีเวลาพัก นักเรียนเรียนรู้กับตัวเอง ครูแค่บอกว่าวิชานี้ทำอะไร มีวิธีการคิดยังไง และปล่อยให้เด็กเรียนรู้กันเองค่ะ ในฐานะครู ซึ่งจะเป็นอนาคตของการศึกษาไทย ได้แบบอย่างอะไรที่จะนำมาพัฒนาตนและองค์กรทางการศึกษา แบบอย่างที่ได้นะคะ ก็คือครูจะต้องให้ความสำคัญกับโรงเรียน เน้นผู้เรียนเป็นศูนย์กลาง รู้ถึงปัญหาในห้องเรียนนั้นๆ และครูทุกคนจะต้องพูดคุยกัน และครูจะต้องมีการพัฒนาตนเองอยู่เสมอค่ะ ประเทศไทยควรเรียนรู้และนำการจัดการศึกษาของประเทศฟินแลนด์มาใช้ในการจัดการองค์กรทางการศึกษาของตนเองอย่างไร ค่ะสำหรับดิฉันมองว่าประเทศฟินแลนด์ให้ความสำคัญกับครูเป็นอย่างมาก ในประเทศฟินแลนด์เน้นให้ครูมีสวัสดิการที่ดี มีเงินเดือนที่ดี ไม่ค่อยมีเอกสาร เน้นให้เด็กได้เรียนรู้ในสิ่งที่ชอบ และสังเกตได้จากครูในประเทศฟินแลนด์ไม่มีการประเมินเหมือนไทย แต่ครูในประเทศฟินแลนด์จะพัฒนาศักยภาพ เน้นผู้เรียนให้เกิดให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ได้ดีค่ะ ขอบคุณค่ะ